ชาวลัคนาราศีธนูหลังวันที่ 6 ธันวาคม ดาวราผลจะโคจรมาทับลัคนาราศีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เนเน่พยากรณ์ channal ช่องที่มีทั้งดูดวงรายเดือน และการ์ตูนน่ารักน่ารักจากตัวละครที่มีตัวตนจริง พร้อมสร้างความสนุก และบอกให้คุณรู้ดวงชะตาล่วงหน้า ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งโคจรอยู่ในเรือนมรณะ ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคมค่ะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูมักมีอาการปวดศีรษะ ปวดบ่าหรือปวดไมเกรนนะคะ มีอาการเบื่อหน่ายเซ็งชีวิตอยู่ๆก็เป็น introvert แต่หลังจากวันที่ 23 ธันวาคมดาวประจำตัวท่านจะย้ายค่ะ ภาวะเจ็บป่วยเซ็งที่เป็นอยู่จะดีขึ้นนะคะ ในด้านของการเงินค่ะ ดาวการเงินโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะร่วมกับดาวคู่มิตร ส่งผลให้ connection ต่างๆ เพื่อนฝูงสังคมการเดินทางรวมทั้งการติดต่อประสานงานต่างๆ จะนำพามาซึ่งรายได้นะคะ แต่ก็ยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้ดีค่ะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาษีสังคมนะคะ ต่อมาในมุมของการงานค่ะ ดาวการงานโคจรเข้าสู่เรือนวินาศหลังวันที่ 7 ธันวาคม ในขณะที่ดาววินาศโคจรมาทับตัวหรือทับลัคนาราศีนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาเป็นพิเศษค่ะ เพราะมีโอกาสผิดพลาดได้ เป็นช่วงที่เบื่องานไม่อยากทำงาน อยากเปลี่ยนงาน และมีโอกาสได้รับงานที่ค้างค้างให้นำกลับมาปรับเปลี่ยน แก้ไขหรือทำใหม่ให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งมีโอกาสทำสำเร็จถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ ในด้านของความรัก ดาวคู่ครองโคจรเข้าสู่เรือนวินาศหลังจากวันที่ 7 ธันวาคม ส่งผลให้ท่านที่มีคู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน หรือคุยกันแล้วมีปากเสียงกันบ้างค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ อดทนรอหน่อยค่ะ เพราะคนที่ใช่ต้องใช้เวลา